สวัสดีครับมาพบกับผมทอมมี่ขายที่ดินอีกเช่นเคยนะครับ ถนนเส้นนี้ที่มองเห็นอยู่นะครับ ก็คือถนนเส้น สามสี่ศูนย์ บางบัวทองสุพรรณนะครับผม ถ้าตรงขึ้นไปนี้ก็จะเข้าบางบัวทองไปกรุงเทพนะครับผม ถ้าไปนี้ก็จะไปสุพรรณนะครับผม ที่ของเราก็จะอยู่ตรงข้ามกันกับอบต.ไทรใหญ่นะครับผม ตรงข้ามโรงเบียร์ไฮนาเก้นนะครับผม ที่ของเราก็จะวิ่งเข้าไปถนนเส้นนี้นะครับ เส้นถนนทางหลวงชนบทนบสามศูนย์ศูนย์สามนะครับผมหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็จะเป็นถนนฤชุพันธ์นะครับผม จากปากทางเส้น สามสี่ศูนย์ บางบัวทองสุพรรณ เข้าไปถึงที่ก็ประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับ ละแวกย่านนี้ก็จะเป็นโกดัง เป็นโรงงานนะครับผมถนนเส้นนี้ก็เพิ่งทำเสร็จไปนะครับผม ก็ขยายออกกว้างกว่าเดิมนะครับ เป็นถนนเส้นหลักเลยนะครับผมเส้นนี้ จะไปลาดบัวหลวงได้นะครับผม ไปอยุธยาได้นะครับ บรรยากาศข้างทางนี้ก็จะเป็นทุ่งนา แล้วก็มีบ้านคนนะครับผม แล้วก็แหล่งโรงงานนะครับผมย่านนี้ ชมบรรยากาศข้างทางไปก่อนนะครับผม ย่านนี้ก็จะเป็น มีอพาร์ตเมนต์นะครับ มีห้องเช่านะครับผม แล้วก็มีแหล่งชุมชนนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็น ถนนเส้นที่จะไปวิทยาลัยเทคนิคนนท์นะครับผม ไปอบต.ลาดนิยมนะครับ ที่เห็นรถวิ่งออกมานี้นะครับผม ที่ของเราก็จะผ่านปากซอย นี้ไปประมาณร้อยเมตรนะครับ ที่ของเราข้ามสะพานมาแล้วก็จะมา เจอปากซอยอยู่ซ้ายมือนะครับผม ก็เลี้ยวเข้าไปประมาณร้อยเมตรนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นร้านขายของนะครับผมร้านค้า แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็น เขาทำเกี่ยวกับล้อแม็กซิ่งนะครับ นี่ครับก็คือที่ของเรานะครับ ก็ยังเป็นทุ่งนาอยู่นะครับผม เนื้อที่ สองร้อย ตารางวา สองแปลงนะครับผม ก็คือโฉนดแปลงละ สองร้อย ตารางวานะครับ ถ้ารวมกันก็เป็นหนึ่งไร่นะครับผม ถนนนี้ก็จะไปทะลุเส้นเลียบคลองขุนศรีได้นะครับ ไปวัดปลายคลองขุนศรี ไปโรงเรียนวัดปลายคลองขุนศรีได้นะครับผม ขายตามสภาพนะครับผมขายอยู่ตารางวาละ เจ็ดพันห้าร้อย ออกค่าโอนให้นะครับผม ต่ำกว่าถนนก็ประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับผม ลูกค้าท่านใดอยากจะหาซื้อที่ไว้ปลูกบ้านหรือทำเป็นอพาร์ตเมนต์ก็ได้นะครับผม ทำเป็นร้านค้าก็ได้ตรงนี้ เหมาะสำหรับทำอพาร์ตเมนต์ด้วยนะครับผมตรงนี้บรรยากาศโดยรอบก็จะมีโกดังนะครับผมหน้ากว้างของที่ดินก็ สามสิบสาม เมตรนะครับ ลึกก็ ยี่สิบสาม เมตร มีสองแปลงนะครับผมตรงนี้ วันนี้ผมทอมมี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ